สวัสดีครับ Pipe Machine Channel PMC ครับผม วันนี้เราก็มากดเสาเข็มกันนะครับผม กดเสาเข็มเป็นวันแรกนะครับผม วันนี้ก็ได้4ต้นนะครับผมเปิด ศักราชสำหรับวันนี้นะครับ กับหน้างานนี้นะครับผม กดวันแรกนะครับ ได้4ต้นนะครับ เป็นเข็ม กลม500มิลลิเมตรนะครับ2ท่อนเชื่อมยาว24เมตรนะครับผม อันนี้ส่งไปแล้วนะครับผมอันนี้ แปลว่ายกขึ้นแล้วก็ส่งเสร็จแล้วก็ กด ต้นใหม่เลยนะครับอันนี้ นี่เป็นท่อนแรกนะครับ อันนี้เป็นท่อนแรกแล้วก็เอาท่อน2มาเชื่อมต่อครับ สเต็ปการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยผลงานนะครับ น้ำเต็มรูเลยนะครับผม น้ำเต็มรูเลยนะครับยาว24เมตรนะครับลึก เสาเข็มก็นี่หมุดก็อยู่นี่อีกนะครับเนี่ย ซ้ายขวานี่นะครับ1 2อันนี้ F2 นะครับ หน้างานก็ แยกไปขุดไปนะครับผม วันนี้ก็ ช้าตอนเขาแยกปูนนี่แหละครับผมเพราะว่า มัน2ชั้นด้วยนะครับแล้วก็ ตัดเหล็กด้วยนะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผม เนี่ยครับตำแหน่งเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม หาไว้คร่าวๆนะครับเนี่ยเซอร์เวย์หาไว้ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับมีครบจบที่เดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเข็มกลมเข็มสี่เหลี่ยมเข็มไอนะครับทุกไซส์ทุกขนาดสากลมาตรฐานสากลนะครับผม เนี่ยครับผมก็จะประมาณนี้ครับโอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอสังเขปเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม